ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เจอกันที่นี่ทุกสัปดาห์ค่ะ เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านและการตกแต่งนะคะ หรือว่าสถานที่ที่น่าสนใจบรรยากาศดีๆ มีให้ชมกันทุกสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็จะพาไปที่ปราณบุรี ไปนั่งรับประทานอาหารที่คาซาบังกาค่ะ อยู่ที่วิลล่ามาล็อก เป็นบรรยากาศที่พลาดไม่ได้เป็นสไตล์โมร็อกโกค่ะ ส่วนช่วงถัดมานะคะ เรากลับมาในเมืองค่ะ เรามา ดูอพาร์ตเมนต์น่ารักน่ารักกันเป็น Business Hotel ค่ะ ที่ Lemon Tea Hotel นะคะ อยู่ที่ซอยเพชรบุรี สิบห้า ค่ะ แล้วหัวข้อที่เราจะพูดคุยวันนี้ให้เกี่ยวเนื่องอยู่กับ VTR ที่เรานำเสนอนะคะ เราจะคุยกันเรื่อง Color and Space ค่ะ ว่ามีอิทธิพลอย่างไรกับการออกแบบ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ จาก แขกรับเชิญทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องการใช้พื้นที่ขนาดเล็กในการเป็นที่พักอาศัยค่ะสำหรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านวันนี้นะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธแห่งไทกอนดีไซน์ใน ฐานะ Interior Designer นะคะ ส่วนท่านถัดมาเป็นวิศวกรค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ และช่วงสุดท้ายพลาดไม่ได้นะคะ ในช่วงตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านไม่ว่าจะทรุดร้าวรั่วซึมนะคะ บ้านของท่านมีปัญหาอย่างไร หรือว่าที่ทำงานมีปัญหาอย่างไร แก้ไขอย่างไรไม่หายสักที โทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ด้านล่างจอ แล้วเราก็จะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ไปรับประทานอาหารกันที่คาซาบลังกาวิลล่ามาล็อก ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับวิทยากรทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วง Tip Today วันนี้ใครที่อยากมีบ้านริมน้ำแล้วก็มาฟังทางนี้ค่ะ เพราะเรามีทิปดีๆมาฝากคุณกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราควรเลือกปูพื้นผนังและของแต่งบ้านบริเวณชั้นล่าง ด้วยวัสดุที่สามารถทนน้ำท่วมได้ และป้องกันความชื้นได้ดี อาทิปูนซีเมนต์ขัดมันที่มีราคาไม่แพงนักค่ะ ต่อมายกพื้นให้เหนือระดับน้ำท่วมอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ซึ่งสามารถหาข้อมูลระดับน้ำได้จากสำนักงานเขตในพื้นที่ค่ะ และเราไม่ควรวางเครื่องใช้ไฟฟ้าอาทิโทรทัศน์เครื่องเสียงไว้กับพื้น เพราะอาจได้รับความเสียหายจากความชื้นได้ค่ะ นอกจากทิศทางลมตามฤดูกาลแล้ว การสร้างบ้านริมน้ำยังต้องดูทิศทางลมของแม่น้ำที่พัดจากต้นน้ำไหลสู่ปลายน้ำ จะทำให้ได้รับลมธรรมชาติมากที่สุดทุกทิศทางค่ะ แหมพอได้ฟังอย่างนี้แล้วการออกแบบบ้านริมน้ำคงจะไม่ยากสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เมื่อสักครู่พาไปนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่คลาสบังกาค่ะ อยู่ที่ปราณบุรีนะคะ ที่วิลล่ามาล็อกค่ะ ก็หาโอกาสไปเยี่ยมชมแล้วก็พักผ่อนกันได้ค่ะ มาสู่ช่วงช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ สัปดาห์นี้เราพบกับอาจารย์ธวัชชัยยุทธและก็อาจารย์พงศินฤทธิพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องเบาๆนะอาจารย์ เราก็ยังขอข้อเสนอแนะจาก
ครับ ครับ
วิทยากรทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธวัชและก็อาจารย์พงศินนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่อง Color and Space ค่ะ จริงๆแล้วมันอยู่รอบตัวเราเลยแต่วันนี้อาจจะสโคปให้ในกรณีที่แบบว่าเห็นช่วงนี้มีฮิตคอนโดในเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็น สำหรับผู้ที่อยากจะมีชีวิตในเมือง แล้วก็อาจจะแต่จะต้องมีอยู่ในพื้นที่เล็กๆหน่อย
ครับ
ครับผม
อือฮึเราจะมาดูกันว่าอยากให้อาจารย์อาจจะให้คำจำกัดความของของของพื้นที่เล็ก
ครับ คือตอนนี้ตอนนี้คอนโดจะเป็นตัวที่ฮิตมากที่สุด ตอนนี้มันสมัยก่อนเนี่ยคอนโดก็จะเริ่มทำกันที่ประมาณสักยี่สิบเอ้ยประมาณสามสิบสี่
ๆค่ะ
สามสิบห้าตารางเมตร
อ่า
คือเล็กมากแล้ว
ค่ะ
one bedroom นะมีห้องครัวมีห้อง
ค่ะ
อาหาร มี living มี dining มีเอ่อห้องนอนหนึ่งห้องอะไรเงี้ยแล้วก็มีระเบียง แต่ปัจจุบันนี้โดนบีบโดยพื้นที่มันโดนจำกัดลงมา ตอนนี้จะเหลืออยู่มีทุกอย่างครบหมดเหมือนเดิม แต่อยู่สักประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตารางเมตรต่อหนึ่ง
ยี่สิบสี่ตารางเมตรใช่
ซึ่งมันจะลงมาอีกเกือบเกือบสิบตารางเมตร
คือเดินเดินเข้าไปแล้วก็ล้มตัวลงนอน แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็หมุนตัวเข้าห้องน้ำ
จริงๆจริงๆ
เหมือน
space ก็ยังยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะโดนบีบพื้นที่ลงมา
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ ก็โดนลดสเกลลงมาจากความลึก หกสิบ ก็เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบ สี่สิบกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะทุกอย่างมันย่อโดนย่อสเกลลงหมด
แล้วทางด้านโครงสร้างหดลดอะไรมั่งไหมคะอาจารย์
ก็คือคือมันมีข้อดีอยู่อันหนึ่งนะตัวโครงสร้างโดยเฉพาะอาคารสูงของพวกคอนโดเนี่ยถ้ายิ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
space ยิ่งเล็กก็คือช่วงเสามันก็จะแคบลงด้วย
ประหยัด
ช่วงเสาแคบลงด้วยก็ทำให้เกิดประหยัดนะครับเพราะการถ่าย
อือฮึ
load ลงเสาที่ span หรือความกว้างของช่วงเสา
ค่ะ ค่ะ
น้อยๆเนี่ยแต่ละต้นน้ำหนักก็ลดลดลง
อือฮึ เหรอ อ๋อ
นะครับโครงสร้างก็ พูดว่าเล็กลงก็เล็กลงจำนวนเสาที่ลงก็น้อยลงหน่อย
ก็ อืมมันก็ทำให้ราคาค่าก่อสร้างเนี่ยเราประหยัดได้
ก็ แต่มันก็จำนวนเออโทษทีฮะจำนวนเสามันก็เยอะขึ้นใช่
มันก็เยอะขึ้นอ๋อ
มันก็เป็นแปลงอีก
แต่
แสดงว่ามันก็ดิบกันไม่
อย่างแต่ว่า
แต่แต่
เท่าไหร่
โครงสร้างแต่ละชั้น
ปัจจุบันปัจจุบันจะเป็นเป็น
ค่ะ
potential หมดนะอาจารย์เพราะว่ามัน
ใช่ครับ
อือฮึ
ต้องการเรื่องความสูง
ถูกต้อง
มันต้อง
อืม
ครับถูกต้องครับ
ให้บางพื้นพื้นโครงสร้างต้องบางมาก แล้วก็เสาก็ต้องเล็กแบบแบนๆแล้วก็ยาวๆเล็ก
ใช่ฮะ
อืม
ต้องดีไซน์ให้เล็กแล้วก็ยาว
คือทำให้ห้องแคบ
ก็ต้องมาช่วยกันให้ออกแบบให้มันมันใช้พื้นที่ได้มากที่สุดอย่างเงี้ย
อืม
เวลาวางเตียงเข้าไปชนผนังแล้วให้มี gap น้อยที่สุดอะไรเงี้ยเวลาดีไซน์
อาจารย์คะ แล้วอย่างอย่างเรื่องการลด space อะไรหรือ dimension อะไรเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
ครับ ตู้เสื้อผ้า ปัจจุบันเนี่ยก็ด้านหลังตู้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะไม่มี ก็เอาคอนกรีตเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
backup ให้ตู้เสื้อผ้าเลย แล้วก็มีแต่กรอบมีฝาหน้าอย่างเดียว
ใส่ฝาอย่างเดียว อืม
มันก็จะลด space ลงไปอีกประมาณเจ็ดเซน แล้วก็ฝาหน้าก็วัสดุก็จะเป็นกระจกมันก็จะบางอีกอะไรเงี้ยมันก็จะบางลง
อืม
ก็จะเหลือประมาณห้าสิบเหลือห้าสิบก็ใส่ได้ละแต่ตอนนี้มีปัญหาคือตู้เย็นมันยังมีความลึกอยู่
ค่ะ เนาะ
ต้องไปลดขนาดของตู้เย็นให้บางลง
ต้องต้องเปลี่ยนเป็นตู้เย็น แอล อี ดี หรือ แอลซี
ก็
ดี
ตอนนี้ถ้าสังเกตได้นะสุข
ค่ะอาจารย์
พวกสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยตอนนี้จะเริ่มทำรุ่นเล็ก
นะคะ
ย่อสเกล
สำหรับห้องน้ำที่กว้างประมาณเมตรหนึ่ง ห้องน้ำกว้างเมตรหนึ่ง
ใช่ไหม
เหมือนในเครื่องบินนะอาจารย์
เขาเอาสุขภัณฑ์ใส่ได้หมดเลยฮะ
เหมือนในเครื่องบินนะฮะลักษณะเดียวกัน
อ่าอ่าเขาทำอย่างนี้นะ
อืม ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เอ๊ะมี เอ่อ เป็นตัวอย่างเป็นโรงแรมขนาดกลางนะคะ ชื่อว่า Lemon Tea Hotel อยู่ที่ซอยเพชรบุรี สิบห้า เป็น Business Hotel ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไปดูกันแล้วก็นำมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ พักสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เราเอาโดนัท เอาไส้กรอก ไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำแข็งอะน้ำแข็ง
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงแสนรักทอล์กนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ เป็นห้องเอ่อขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็พักเป็น Family ได้ค่ะเอ่ออยู่ที่ Lemon Tea Hotel นะคะ อยู่ที่ซอยเพชรบุรี สิบห้า ค่ะ อาจารย์ขาเอ่อ คือดูดูแล้วคล้ายๆกับคอนโดมิเนียมสมัยใหม่
ครับ ครับลักษณะ pattern จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
จริงๆตัวอาคารเนี่ยมันจะมีโดนแบ่งด้วยระยะเสาอยู่แล้วปกติมันมันสัมพันธ์กับที่จอดรถด้านล่างไหมอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือคอนโดมันก็ต้องจอดรถสองคัน span เสาห้าเมตรยี่สิบอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ
ค่ะ
จอดรถครับพอดีเสาก็ประมาณยี่สิบห้าเซน
ต้อง
อ่า
ตามฉันทบัญญัติก็คือสองเมตรครึ่งแต่ละคันนะครับ
บีบเล็กสุดก็ยี่สิบอะไรเงี้ย สองเมตรครึ่งเลยครับสองเมตรครึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะลงล็อกพอดีแล้วก็บวกความหนาของเสาเข้าไปเยอะ
ปกติอันนี้อันนี้ให้อาจารย์ให้ข้อคิดกับเหมือนกับถ้าผู้ชมบางท่านเนี่ยมีพื้นที่ที่แล้วก็อยากจะทำโรงแรมที่มีสเกลประมาณขนาดนี้เนี่ยเอ่อความกว้างของห้อง
ครับ ครับ อัน
อาจารย์แนะนำว่าเท่าไหร่คะ
มันต้องสัมพันธ์กันกับตัวที่จอดรถก็คือมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเมตรห้าสิบอะไรเงี้ยก็จะจอดรถได้สามคันครับ
อือฮึ อืม
ก็จะลงตัว
ห้องก็โรงแรมเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณยี่สิบสี่ตารางเมตรยี่สิบ ยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่ตารางเมตรสมัยก่อนก็สามสิบห้าตอนนี้
สามสิบห้านี่เรายังว่าเล็กนะสมัยก่อนตอนนี้เหลือยี่สิบสี่
ครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่อย่างมากสุดก็ยี่สิบหกอะไรเงี้ยยี่สิบหกตารางเมตร
โห คำคำถามคือจะทำห้องขนาดยี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งห้องสมมุติเราซื้อคอนโดมาห้องโล่งๆเลยอาจารย์แนะนำยังไงว่าอย่างแรกคือบางท่านอยากจะทำ built-in เนี่ย
ครับ
แล้วพื้นที่แค่ยี่สิบสี่ตารางเมตรอาจารย์แนะนำยังไงคะ
คือถ้าเอาแบบว่าไม่ต้องไปดีไซน์มากเนี่ยก็จะไปติดต่อที่บริษัทที่ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in ซึ่งอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างจะเยอะตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีชิ้นประกอบแต่เดี๋ยวนี้ที่บอกก็คือหลังตู้ก็จะไม่มีละมันก็จะลดเรื่อง space ลดอะไรมันจะบางอย่างทีวีก็แปะผนังหมดแล้วก็จะมีเป็นแค่เป็น
อืมอืมอืม
shelf ยื่นออกมาประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนเพื่อจะใส่พวกกล่องวิดีโอใส่กล่องซีดีอะไร
อืม
ที่ดี
เงี้ยมันก็จะมี
อืม
ใช่
รับอยู่ข้างล่าง
อืม
ซึ่งมันก็จะลด space ลงค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
แล้วก็ตู้รองเท้าก็จะเป็นลักษณะเป็นวางแบบวางวางอีกแบบนึงก็คือมันจะประมาณยี่สิบห้าเซนมันจะลดลงระยะเฉียงขึ้นเฉียงลง
คืออาจจะต้องใช้เป็นแบบตู้แล้วเปิดดึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ดึงออกอะไรเงี้ย ครับเป็นง้างออกเปิดอะไรเงี้ย
อืมใช่
พวกนี้ก็จะลด
อืม
space ของของตัวห้องให้มันกว้างขึ้น
อืม
จริงๆชีวิตประจำวันเวลาอยู่ก็จะอยู่ใน living แล้วก็กระโดดขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยมันก็จะห้องนอนก็จะเล็กๆอะไรเงี้ยกระชับกระชับ
ค่ะ อืม
เหมือนโรงแรมสมัยใหม่เลยคล้ายๆ
ก็จะมีโต๊ะทำงานที่ออกมาพับก็กลายเป็นโต๊ะทานข้าวอะไรเรียบร้อยหมดนะครับทำได้ทุกอย่าง
ต้องใช้ทุกอย่างพับ พับ อืมค่ะ แล้วเรื่องงานระบบล่ะอาจารย์
งานระบบที่ที่ส่วนมากก็จะเป็นคอนโดรุ่นใหม่นะครับคอนโดรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเดินในท่อหรือใน
ค่ะ
conduit ของเขานะฮะซึ่งพวกนี้ตำแหน่งต่างๆเนี่ยปกติสถาปนิกกับ
นั่นน่ะสิค่ะ
interior จะคุยกันก่อนแล้วก็
ค่ะ
fix ตายตัวเพราะฉะนั้นการที่เราเดินจุดใหม่จะมีจุดอะไรเนี่ยต้องเอาตั้งแต่ต้นหนึ่งก็คืออ่าอันแรกก็คืองานระบบ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็คือพวกระบบพวกสายเคเบิลทีวี
ค่ะอือฮึ
นะฮะที่ไม่ว่าจะมาจานหรือมาอะไรก็ตามก็ต้องเข้าเคเบิลอยู่ดี
อือฮึ อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็โทรศัพท์ถ้ามีนะครับแล้วก็พวกระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าการที่เรามีที่ปลั๊กที่ไหนนะตำแหน่ง
ค่ะ อืม อืม
outlet คือตำแหน่งที่มันออกมา
ค่ะอาจารย์
ต้องตายตัวพอควรทีเดียว
นั่นน่ะสินะคะอันนั้นก็เป็นไอเดียเล็กๆแล้วก็เป็นข้อคิดที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้นำเสนอในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าทุกคำถามมีคำตอบในช่วงคลินิกแสนรักโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามได้ค่ะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เราเอาโดนัท เอาไส้กรอก ไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักนะคะช่วงนี้เรามาตอบคำถามกันซึ่งเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาฝากตั้งแต่เริ่มรายการมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณกัญญาค่ะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะเรียนถามมาว่าบ้านเพิ่งเพิ่งจะมุงหลังคาเสร็จค่ะอาจารย์จะถามว่าจะทำกำแพงระหว่างใช้อิฐมวลเบากับอิฐธรรมดาที่กันความร้อนอันไหนจะดีกว่ากันคะอาจารย์พงศินคะ
อิฐมวลเบาดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าการความร้อนได้สูงกว่าเยอะนะครับเขาเคยทดสอบนะแล้วเราเราเลยของจริงเลยทำเตาเผาอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไปยืนพิงผนังเนี่ยไม่ร้อน
อืมอืม
ประหลาดมากนะครับแม้กระทั่งจุดจุดที่ด้านที่ตะวันตกที่แสงจัดๆเนี่ยเราใส่
ค่ะ
glass block เข้าไปกับอิฐมวลเบานะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
อิฐมวลเบาไม่มีรู้สึกอะไรเลยแต่ไปดู glass block นี่ร้อนอย่างกับไฟ
อ๋อ
<laughs> นะครับ คุณสมบัติของมันดีมากครับ แล้วก็ทนเรื่องเสียงด้วย
อืมค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงคือเรื่องตอนปูนฉาบ
นะครับ ตอนฉาบมันมีโอกาสคือถ้าต้องใช้ช่างฝีมือนะฮะในการฉาบปูนถ้าไม่ฉาบเนี่ยแตกรายงานแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ อืมถึงแม้ถึงแม้จะใช้ปูนฉาบเฉพาะก็ก็ตามใช่ไหมคะ
ต้องปูนฉาบเฉพาะ ก็ตามฮะต้องทำ process ให้ดี
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือตามขั้นตอนต้องต้องต้องเป๊กเลย
อือฮึอือฮึ
นะฮะ
อืมค่ะถัดมาค่ะอาจารย์ขาเอ่อจะจองคอนโดค่ะคำถามของคุณธิติมาจากกรุงเทพนะคะจะทำการจองคอนโดค่ะทีนี้เนี่ยจะสอบถามว่าจะเลือกห้องที่มีแดดส่องตอนเช้า หรือว่าควรจะเลือกห้องที่ได้รับแดดตอนไหนคะถามอาจารย์พงศินก่อน
<laughs> ก็ผมคิดว่าตอนเช้าดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะมันอาจจะปลุกเราด้วย
ค่ะ
<laughs> แต่ตอนบ่ายเนี่ยจัดมากนะความร้อนสูงบางที
อือฮึ
เราลืมคิดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องแอร์นะครับ
อือฮึ
air condition มันต้องมีทุกทุกห้องอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกว่าแอร์จะทำให้อุณหภูมิที่สูงเกิน
ค่ะ
สามสิบห้า สามสิบหก ให้ลงมาอยู่ที่เราสบายๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ก็ตาม
ค่ะ
ใช้เวลาเยอะเวลาเยอะกินไฟเยอะ
อืม อืม
แพงกว่ามากนะครับห้องนั้น
อืมงั้นเรียนถามอาจารย์ธวัฒน์เรื่องอย่างคอนโดที่เราจะเลือกเนี้ย
ครับ
อันเมื่อกี้อาจารย์ตอบเรื่องแดดไปแล้ว
ครับ
และเรื่องทิศทางของลมนะคะอาจารย์
คือมันมีได้คอนโดเนี่ยมันจะมีจุดที่ไฮไลท์ก็คือจุดที่เป็นจุดมองจุดวิวก็คือวิวสระว่ายน้ำ วิวที่เป็นวิววิวโล่งอันนี้จะโดนเลือกก่อนอันที่หนึ่ง
อ่า แพง
วิววิวจุดแพงก็จะ
ค่ะ
ครับจะแพงกว่า
กำหนดจุดอันที่สองก็คืออันที่ไม่ควรเลือกก็คือฟลอร์ที่ไปติดอยู่กับบนชั้นบนสุดบนดาดฟ้าเลยซึ่งมันจะมีเรื่อง
ร้อน
เรื่องความร้อนจากจาก
ร้อน
อ๋อค่ะ
แสงแดดจากด้านบนอย่างเงี้ย
รั่วด้วยบางที
ค่ะ
มันก็จะมีความร้อนจากตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นผลค่อนข้างจะเยอะอันที่สามก็คือด้านตะวันตก
อืม
ด้านตะวันตกนี่ถ้าพยายามเลี่ยงได้ก็ก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จะมีวิธีแก้ก็คือเรื่องผ้าม่านที่ใส่ต้องใส่ blackout ใส่อะไรเงี้ยก็จะมีวิธีแก้ก็เลือกเหนือใต้แล้วก็เห็นวิวเห็นวิวที่สวยฮะแล้วก็
เหนือใต้ดีสุดอืม
อือฮึ
ทางลมทางลมจริงๆคอนโดมันจะไม่ค่อยมีลม
อืม เพราะเราเปิดแอร์อยู่แล้วอะเนาะค่ะแสดงว่าลมกับแดดเนี่ยเราเลือกทิศที่แดดเข้าเนี่ยสำคัญกว่าลมถูกไหมอาจารย์อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็สำคัญคือเรื่องวิวก่อนดูเรื่องวิววิวแล้วก็อย่าเลือกตะวันตก
อืม อืม
เอาวิวเป็นหลักแต่ว่า
เหนือใต้ดี
อืม
ห้องที่เห็นวิวสวยก็จะแพงกว่า
<laughs> ครับ
อืมค่ะโอ้ก็ต้องก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะคะบางบางท่านอาจจะแบบโอเคเลือกวิวไปแล้วถ้าฝั่งนั้นหมดแล้วก็มาพิจารณากันที่แดดกับลมแล้วกัน
ครับ ครับ มีมีเรื่องทิศอีกครับเรื่อง
ครับ
ค่ะอาจารย์
ทิศหัวเตียงเนี้ยมันก็จะมีลงตะวันตกบางบางครั้งถ้าเราเราเราวางคอนโดเนี่ย
อ่า อ๋อ
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่คิดถึงแต่บาง
ใช่
อืม
บางบางท่านก็จะเวลาซื้อคอนโดก็จะ
ไม่ได้เลย
เนาะ concern
ใช่
คิดเรื่อง
เรื่องทิศนอน
หัวหัวเตียงทิศตะวันตกอะไรเงี้ยก็
บางที
อืม
จะจะไม่ซื้ออะไรซึ่งมันก็จะ
ที่มันตกไม่ได้
อืม
มันก็จะต้องดูพวกเนี้ยจะเป็นรายละเอียดประกอบกัน
คน
ครับ
อืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์พงศินค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนผู้สนับสนุนในรายการซึ่งเอจะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแสนรักได้ใหม่ที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะกับเรื่องราวของบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านพร้อมกับการตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านค่ะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ทั้งสองก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ